เมื่อโจ๊กโซคูลโพสต์หาร้านนวดใกล้ฉันผลที่ได้น่าจะเมื่อหนักกว่าเดิม เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นคนขี้เมื่อก็อาจจะมีร้านประจำที่ไปนวดแต่บางครั้งถ้าไม่รู้จักร้านนวด เราก็ต้องค้นหาดูในอินเทอร์เน็ตซึ่งคำที่ใช้ค้นหาประจำก็คงหนีไม่พ้นร้านนวดใกล้ฉัน ซึ่งล่าสุดก็เกิดเรื่องสุดพีคเมื่อโจ๊กโซคูลได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านเพจบราเฮาโจ๊ก พระเจ้าโจ๊กระบุว่าเมื่อพิมพ์ค้นหาว่าร้านนวดใกล้ฉันซึ่งงานนี้ในภาพเราจะเห็นได้ว่าร้านนวดใกล้ฉันที่ขึ้นมาอยู่ถึงจังหวัดนครราชสีมาและต้องใช้เวลาเดินทางถึงสามชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียว โดยงานนี้ก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก ตอนไปก็เมื่อยตอนกลับก็เมื่อย ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลั่น ใกล้มาก ห้าร้อยห้าสิบห้า ใกล้ฉันแต่ฉันอยู่ไหนคะ ห้าร้อยห้าสิบห้า โอ้ย